สวัสดี สายๆครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับผมนะครับครูหมูครับจากคอก DAN DOK BUA ครับ วันนี้ ครบกำหนดคลอดพอดีครับ แม่ไพลินนะครับลายเสือหลังอาน นะครับเริ่มคลอดตัวแรกก็ประมาณ เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมงของวันนี้ นะครับตอนนี้ นะครับไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครับ หกตัวครับตอนนี้ ได้มาหก ตัวเมียล้วนครับ เป็นตัวเมียล้วนหกตัวครับ แม่ไพลินไพลิน ไพลินนิสัยดีครับ ตอนนี้เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับหกตัวนี่ ติดลายมาห้านะครับมีมีตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ติดลาย นะครับตัวนี้ ลายเข้มๆทุกตัวเลยครับ ท้องที่สองครับคอกที่สองคอกนี้นะครับ แม่เขาคลอดเองเลย นะครับไม่ต้อง ได้ช่วยทำคลอดนะครับดูอยู่ห่างๆ ลายชัดๆครับ ลายชัดทุกตัว ครับ สีตอนคลอดใหม่ๆก็จะ เกือบดำนะครับสีก็จะจางไปลงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ สายๆครับ เด็กๆชุดนี้นะครับพ่อก็เป็นลายเสือหลังอานแม่ก็เป็นลายเสือหลังอาน นะครับ ได้ตัวเมียมาล้วนครับ ตัวเมียล้วนหกตัว ก็ คงต้อง ได้บำรุงแม่กันนะครับต่อไปเพราะว่า ในระยะให้นมนี้นะครับ แม่เขาจะกินเยอะมาก นะครับ กินเยอะมากนะครับเพราะก็เหมือนกับ กับคนเรานะครับ ต้องบำรุง ต่างๆนะครับ แต่ช่วง วันแรกเนี่ยส่วนมากแล้วแม่เขาจะไม่ค่อยกินอาหาร นะครับเพราะว่า ในส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เขาได้จัดการรก นะครับ ของลูกหมาทุกตัว นะครับการสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ สุนัขว่าจะคลอด วันไหน ช่วงไหน นะครับ โดยทั่วไปแล้วสุนัขจะคลอดนี่เขาจะไม่กิน เขาจะเริ่มไม่กินอาหารประมาณ สองถึงสาม วันนะครับจะเริ่มไม่กิน หรือกินแต่กินน้อยนะครับประมาณนั้น แล้วก็เขาจะเริ่ม ถ้าถ้ามีการปล่อยออกมาเรื่อยๆข้างนอกเขาจะเริ่มขุดรู นะครับ อันนี้คือการสังเกต การกินแล้วก็ลักษณะ ก็คือเขาเขาจะโดยทั่วไปเขาก็จะไปคลอดตาม ขุดรูนะครับไปอยู่ในรู นะครับ ก็ ต้องระมัดระวังนะครับถ้า ไม่ เห็นอาจจะไป แอบคลอดลูกมาหาไม่เจอเขาเป็นไปได้นะครับ แต่ที่คอกDAN DOK BUAนะครับให้คลอดใน ในคอก ครับคลอดในคอก อันนี้คือ ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ตัวแม่หมานะครับเขาก็จะเริ่มมีน้ำคร่ำนะครับน้ำคร่ำเดินที่ อวัยวะเพศของเขานะครับ จะมีน้ำคร่ำ มีอวัยวะเพศที่บวมนะครับ ก็เริ่มนับวันโดยทั่วไปก็บวกลบ ไม่เกินสามวันนะครับบวกลบไม่เกินสามวัน ก็คือประมาณ หกสิบวันก็บวกลบบวกลบสามวันนะครับต้องคลอดถ้าไม่คลอดก็ ต้องหาสาเหตุกันต่อไป นะครับว่าไม่คลอดเพราะอะไร นับวันผิดหรือไม่ นะครับถ้าเยอะไปถ้าเกินสามวันนี่ก็ต้อง หาสัตวแพทย์นะครับ หาสาเหตุอาจจะได้ฉีดยาเร่งคลอดหรือมีการผ่าตัด นะครับก็ว่ากันไป โดยทั่วไปลูกหมานะครับที่คลอดนี่ หลังจากทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนี่ต้อง รีบนะครับรีบให้เขาได้ กินนม นะครับ การที่ลูกหมากินนม ก็จะเป็นการกระตุ้น ในส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลูกหมาที่ ยังอยู่ในท้องนะครับได้เป็นการเร่งคลอด นะครับ เป็นการเร่งคลอดอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว ลายเด่นชัดทุกตัวครับ เข้มๆตัวเข้มๆนี่ห้าตัวนี่ ลายทั้งหมดครับ ตอนนี้อยู่ในคอกนะครับสีอาจจะจางสีอาจจะเข้มไปมองไม่ชัด นะครับแต่ตัวนี้ถ้ามองด้วยสายตา นะครับน่าจะไม่มีลายนะครับ ต้องมาลุ้นกัน นะครับก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ การการดูแลความสะอาดนั้นแทบจะไม่ได้ จัดการนะครับเนื่องจากว่าแม่ก็แม่เขาจะ จัดการทั้งหมดนะครับจะเก็บขี้เก็บเยี่ยว นะครับ เป็นลักษณะ ของแม่นะครับที่ ในการเลี้ยงดู นะครับเขาก็จะใช้ ลิ้นนะครับใช้ คือก็คือจะกินขี้กินเยี่ยวของลูกก็คือทำความสะอาดลูกพูดง่ายๆ นะครับประมาณนั้น หลังจากคลอดเสร็จก็คงได้ทำความสะอาดกรง นะครับเพราะว่าจะมี น้ำคร่ำ นะครับมีเลือดที่ ไหลลงไปนะครับอยู่ใต้แผ่นสแลด นะครับ ก็ต้องผ่านการคลอดเสร็จก่อนครับ นอนน้อยนะครับนอนน้อยนอนน้อย เจ็ดสาวโอ้โทษทีครับหกสาว หกสาวมหัศจรรย์นะครับตัวเมียล้วน มาอีกแล้วตัวเมียล้วนครับ ลายเสือหลังอาน นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับจะอัปเดตสถานะ นะครับเรื่อยๆไม่ว่าจะทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับหรือ ทางเพจนะครับคอก DAN DOK BUA นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวต้องหา ซุปไก่มาบำรุงคุณแม่ นะครับ ในพอสมควรนะครับ คอกที่แล้วได้มาตัวเดียวครับคอกนี้ได้มาหก ฝากด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามคอก DAN DOK BUA นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ สร้างสรรค์คลิปและก็นำเสนอคลิปเกี่ยวกับหมาไทยนะครับ หมาไทยหลังอานนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ เพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตสถานะ ของเด็กๆชุดนี้เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ